ถ้าจะพูดถึงบิตคอยน์นะครับตอนนี้ก็สวิงสวิงอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ในระดับบนแล้วถ้าพูดถึงตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยต้นปีมันสามสี่หมื่นนะฮะแต่ว่ามาถึงตอนนี้นี่หกหมื่นกว่าหกหมื่นหนึ่ง
ค่ะ
หกหมื่นสองแถวๆนี้นะครับยังไม่ได้ลงนะครับมีการขยับอยู่แถวๆหกหมื่นเนี่ยอยู่ตลอดทั้งสัปดาห์เลยทีเดียว ก่อนหน้านี้เองวันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบของเดือนตุลาคมเนี่ยขึ้นไปแต่จุดสูงสุดคือประมาณ หกหมื่นหกพัน หกหมื่นเจ็ด
ค่ะ
พัน อ่าวันนี้ก็ต้องมาพูดคุยกันแล้วครับว่าอนาคตของคริปโตเคอเรนซีทิศทางที่มีการวิเคราะห์มาเรื่อยๆเนี่ยแต่ว่าประเทศไทยเองก็ไม่ใช่ย่อยนะครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้เพิ่งจะมีดีล big deal เลย
ค่ะ
ครับ
ธนาคารแห่งหนึ่งของไทยเราเนี่ยแหละที่ไปถือหุ้นใหญ่ในบริษัทที่ทำการเทรดเงินดิจิทัลนะครับแล้วก็กลายเป็นโอ้โหที่ฮือฮากันมากวันนี้เดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณคิมครับคุณคิมชัชวาลวัฒนโชตินะครับผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตเคอเรนซีคนหนึ่งของประเทศไทยกับคิม Property Life นะครับอยู่ในไลฟ์กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณคิมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตรบกวนแต่เช้าเลยนะครับคุณคิมเพื่อให้เราได้เห็นถึงทิศทางหน่อยว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยในต่างประเทศเองมีกองทุนเพิ่มมากขึ้นในไทยเองก็มี
ยินดีครับผม
big deal ด้วยคุณคิมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับเอาในต่างประเทศก่อนแล้วกันครับ
จริงๆเนี่ยก็ถือว่าไม่แปลกใจเลยนะครับที่จะมีรายใหญ่สถาบันทางการเงินเข้ามาลงทุนในเรื่องของอุตสาหกรรมคริปโตนะครับคืออย่างแรกเนี่ยคริปโตเนี่ยหรือว่าเทคโนโลยีของบล็อกเชนเนี่ยครับมันมาลดตัวกลางเนาะหรือว่ามาทำให้คนทำงานร่วมกันหรือ payment จ่ายเงินร่วมกันโดยที่ไม่ต้องเชื่อใจกันนะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตัวกลางอย่างเช่นธนาคารเนี่ยทางการเงินทำมาโดยตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเป็นสัดส่วนที่สูงมากในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับทางด้านการเงินเนี่ยนะฮะเป็นประมาณเจ็ด
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะครับและโดยเฉพาะการ payment เนี่ยเป็นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ดังนั้นตัวเลขที่ก้อนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับถ้าทีนี้จะมีคนมา disrupt มีคริปโตมา disrupt เนี่ยนั้นธนาคารต้องเข้ามาและรักษาส่วนแบ่งของพวกเขาก่อนเลยนะคือชาร์จอยู่เร็วก็ต้องเข้ามาอยู่แล้วนะครับตอนแรกจะเป็นเรื่องของการเปิดนะครับให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเก็บรักษาทรัพย์สินที่ต้องของเขาได้นะครับเรียกว่า
อืม ครับ
custody นั่นเองเนาะตอนนี้มีในในประเทศออสเตรเลียนะครับก็เริ่มที่จะเปิดรับบริการอันนี้แล้วนะครับและอีกมุมหนึ่งคือเรื่องของการลงทุนเนาะอย่างเช่นกองทุนต่างๆเนี่ยก็เริ่มที่จะเปิดกองทุน
ครับ
อี ที เอฟ เพื่อให้คนทั่วไปคนที่ลงทุนดั้งเดิมเนี่ยเข้าถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินหรือทั้งคริปโตเคอเรนซีพวกนี้ได้ด้วยครับ
ในบ้านเราเองเพิ่งเกิดดีลยักษ์ใหญ่ไปเลยนะครับเป็นที่ฮือฮา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านในการเข้าไปถือหุ้นใหญ่ ในบริษัทที่ทำแพลตฟอร์มในการเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับไอ้เรื่องนี้เองเนี่ยจะทำให้ตลาดในบ้านเรามันดีดตัวเหมือนกับเงินคริปโตที่ต่างประเทศเขาเริ่มคึกคักมากจริงๆในช่วงนี้ฮะ
จริงไทยเป็นประเทศที่ตื่นตัวเรื่องคริปโตเคอเรนซีแล้วก็บล็อกเชนอะไรเงี้ยมากๆประเทศหนึ่งเลยนะครับส่วนตัวผมค่อนข้างดีใจนะครับอย่างแรกเลยเนี่ย คริปโตเคอเรนซีมันเป็นเหมือนเทคโนโลยีบวกกับการเงินนะครับพอเป็นเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมีความล้ำไปมากกว่าแบบทั้งเรื่องของ
ครับ
regulator ทั้งเรื่องของทางภาครัฐทั้งเรื่องของผู้บังคับใช้กฎเกณฑ์อยู่แล้วนะครับแต่พอเป็นการเงินเนี่ยโอ้โห regulator หรือทางก็ต้องให้ความสำคัญเพราะว่าเกี่ยวกับคนหมู่มากอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับ
นโยบายค่อนข้างเป็น conservative เนาะแต่วันนี้พอทางรายใหญ่เข้ามานะครับผมว่าหนึ่งคือทำให้ภาพลักษณ์ของอุตสาหกรรมนี้ดีขึ้นนะครับ Bitcoin เนี่ยถ้าพูดถึงปีที่แล้วเนี่ยมันดูเหมือนเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเป็น scam ลูกโซ่หลายคนก็จะบอกกันแบบนั้นแต่พอวันนี้รายใหญ่เข้ามาปุ๊บมันก็ย้ำย้ำให้เราเห็นว่าอุตสาหกรรมคริปโตเนี่ยที่เติบโตมาปีนึงเป็นสิบเท่าเนี่ยนะครับตอนนี้แต่สอง trillion สองล้านล้านเหรียญแล้วเนี่ยนะครับคือเป็นของจริงได้เป็นของจริงก่อนนะครับภาพลักษณ์จะดีขึ้นนะครับสองคืออย่างที่บอกครับว่าเรื่องของการผลักดันทางกฎหมายจะเริ่มน่าจะง่ายขึ้นมีความเข้าใจกันมากขึ้นอย่างนั้นเพราะว่ารายใหญ่เข้ามาแล้วนะครับสามคือรายใหญ่เนี่ยนะครับเขามีฐานลูกค้าที่ค่อนข้างเยอะนะฮะ
อืม ครับ
ที่บางครั้งเนี่ยอยากจะเข้าถึงคริปโตเคอเรนซีอยากจะถือบิตคอยน์แต่ว่าอาจเรื่องอาจจะไม่ไม่พร้อมแต่อาจจะไม่เข้าใจไม่มีความรู้แล้วก็ถือเองกลัวจะผิดพลาดอะไรเงี้ยถ้ามีตัวกลางเนี่ยนะครับมาช่วยดูแลให้เออมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ง่ายของเขาด้วยครับ
ซึ่งการเข้ามาแบบนี้นะฮะคนอย่างเราเราเองที่ยังไม่ได้เข้าใน วงการของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเราเราควรจะทำยังไงดีเราควรจะไปพ่วงกับรายใหญ่เราจะไปพ่วงกับยังไงฮะ
ความจริงแล้วเนี่ยการเทรดที่ถูกกฎหมายในไทยเนาะผมว่าก็เป็นการเริ่มต้นที่ที่ดีเหมือนกันนะครับคืออย่างแรกเลยเนี่ยนะครับเทคโนโลยีเกี่ยวกับการกระจายศูนย์เกี่ยวกับคริปโตเนี่ยนะครับเราเองสามารถที่จะเก็บได้ด้วยตัวเองได้นะฮะแต่อย่างที่บอกครับว่าบางครั้งเนี่ยเราเติบโตมากับในระบบที่แบบเออเป็นธนาคารมีคนดูแลจะเก็บรักษาให้เนี่ยเราจะอยากให้มีคนรับผิดชอบซะมากกว่าการที่แบบไปซื้อในกระดานเทรดเนี่ยก็เป็นการเริ่มต้นที่ที่ไม่เลวนะครับแต่ในอนาคตผมเชื่อว่าธนาคารเองจะมีบริการพวกนี้มากขึ้นไม่ใช่ไทยครับแต่คือทั่วโลกเลยให้คนเข้าไปสามารถเข้าถึงบริการคริปโตหรือถือ
ครับ
asset ดิจิตอลได้มากขึ้นด้วยครับ
มีโอกาสไหมครับที่คริปโตตอนนี้มันจะเกิด crack เหมือนกับก่อนก่อนหน้านี้ที่มันมีสกุลเอ่อ Squid Game ที่มันเป็น meme coin มีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับแบบนั้น
ต้องดูเป็นราย product เป็นรายตัวไปนะครับเพราะว่าตอนนั้นมันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วในวงการคริปโตหรือ DeFi หรือพวกนี้นะครับมีตัว scam หรือตัวเป็นลูกโซ่มาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับมีการโกงกันมีการ rug pull กันโดนแฮ็กตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ถ้าเราบอกว่าไม่อยากจะไปซิ่งมากไม่อยากจะไปเสี่ยงมากอาจจะลองเลือกตัวหลักๆเช่นพวก Bitcoin Ethereum อะไรแบบนี้ครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ
ครับครับครับอีกอีกไม่อีกไม่นานใช่ไหมครับที่เขาบอกว่าทรัพย์สินดิจิทัลเหล่านี้เนี่ยจะขึ้นมาทดแทนทรัพย์สินที่มันเป็นสินทรัพย์คงรูปในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทองคำเงินหรือว่าสินแร่ต่างๆมันมีโอกาสที่จะพุ่งแซงหน้าหรือว่าจะเข้ามาทดแทนในอนาคตใกล้ไกลแค่ไหนครับ
ซึ่งส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมคิดว่ายังไงทรัพย์สินดิจิตอลเนี่ยจะเติบโตอย่างมากแน่ๆนอนนะครับแล้วส่วนตัวสันที่ส่วนตัวนะคิดว่ามันน่าจะอย่างน้อยก็ต้องเท่ากับเอ่อ market cap ของทองคำ
ครับ
นะครับซึ่งพูดอย่างนี้อาจจะคนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่แต่ว่าโลกเรามันผันตัวเป็นดิจิตอลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมา disrupt วงการอุตสาหกรรมต่างๆนามากขึ้นเรื่อยๆและทั้งวันนี้เนี่ยนะครับมันเริ่มมีสถาบันทางการเงินใหญ่ๆเข้ามาแล้วทั้งในหน่วยของการลงทุนทั้งในหน่วยของการให้บริการนะครับและต่อไปจะเป็นหน่วยของการทำธุรกิจหรือประกอบการนะครับถ้าสังเกตคือในอย่างก่อนที่เราคุยกันนี่นะครับจะมีการเปิดตัว
ครับ
อี ที เอฟ เนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเปิดตัวไปแล้วแต่เป็นในรูปแบบของ Bitcoin Future นะครับแต่ในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะเป็นเรื่องของ
ครับ
Bitcoin ที่เป็น Spot หรือว่าการถือ Bitcoin จริงๆของกองทุนนะครับและต่อไปจะมีตัวอื่นด้วยเช่นตัว Ethereum ที่เป็นเหรียญอันดับสองของ Cryptocurrency เนี่ยเป็นอันดับสองชื่อ Ethereum จะเปิด อี ที เอฟ เริ่มมีเริ่มมีข่าวแล้วนะครับในเร็วๆนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยในหน่วยของลงทุนมีคนเข้ามาแล้วนะครับสองคือในหน่วยของการให้บริการธนาคารการเงินก็จะเปิดให้กับลูกค้าเนี่ยเริ่มที่จะใช้บริการได้มากขึ้นด้วยในมุมของผมเนี่ยผมจะเห็นภาพว่าพอรายใหญ่เขาเข้ามาเนี่ยครับการผลักดันเรื่องของกฎเกณฑ์กฎหมายจะเริ่มดีขึ้นนะครับสองคือหลังจากที่เขามาลงทุนเนี่ยเขาจะมีความที่แบบถือได้อย่างมั่นคงกว่านะครับเช่นสถาบันทางการเงินเวลาถือเนี่ยถือนานนะฮะหรือแม้กระทั่งบริษัทยักษ์ใหญ่เช่น
ครับ อืม
MicroStrategy หรือแม้กระทั่งเอลซัลวาดอร์อะไรอะไรเงี้ยที่เป็นประเทศนะครับก็มีมุมมองที่การถือและนานทำให้พอเงินใหญ่เข้ามาแล้วมุมมองการถือเปลี่ยนไปแบบนี้เนี่ยเสถียรภาพของราคาของคริปโตจะดีขึ้นนะครับจะดีขึ้นไม่ผันผวนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ
ครับ เมื่อสักครู่คุณคิมพูดถึงเรื่องของการเข้ามาเทรดเยอะๆ รายใหญ่เข้ามา โดยเฉพาะภาคธนาคารที่ถือว่าเป็นคู่แข่งในอดีต แต่ตอนนี้ผันโตเข้ามาเป็น player เป็นผู้เล่นด้วยเนี่ย ทางภาคการควบคุมในประเทศไทยของเราณตอนนี้มีแนวโน้มจะเข้ามาควบคุมเรื่องของตลาดคริปโตเคอเรนซีมากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อที่จริงก็มีกฎเกณฑ์ออกมาเรื่อยๆนะครับหลายคนก็อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับแต่ผมเชื่อว่าในมุมของ regulator ของภาคการเงินเนี่ยจะเป็นแนวระแวดระวังหรือ conservative อยู่แล้วนะฮะแต่ในเรื่องของเทคโนโลยีบล็อกเชนหรือคริปโตมันเป็นเทคโนโลยีครับบางครั้งมันมันอาจจะต้องมีความเปิดกว้างเรื่องของการควบคุมมากกว่านี้เนาะเพราะรายใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยน้อยที่บอกภาพลักษณ์เนี่ยเขาดีขึ้นเยอะนะครับและอาจจะมีส่วนร่วมการผลักดันนะครับเพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่จริงๆสำหรับผมผมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากนะครับที่เรามีแบบอย่าง tech บริษัทสตาร์ทอัพที่เป็นยูนิคอร์นรายที่แบบรายที่สองของประเทศไทยแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แต่เป็นเทคโนโลยีด้วยเนาะและในมุมของทั้งโลกเนี่ยสำหรับบล็อกเชนเนี่ยมันเหมือนเพิ่งเริ่มไปพร้อมๆกันนะแล้ววันนี้ไทยเองเราไม่ได้ช้ากว่าใครเลยนะครับ
อืม
ถ้าเรามองในพวกเทคโนโลยีต่างๆเช่นเราต้องนึกถึง Facebook Uber อะไรพวกนี้จะเกิดในอเมริกานะฮะจะเกิดในพวก Silicon Valley เนี่ยนะครับแต่บล็อกเชนเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมๆกันทั่วโลกไทยเองก็ไม่ได้แพ้ใครเลยนั้นถ้าเรามีการเปิดกว้างด้านกฎหมายจริงๆเนี่ยหรือแม้แต่เปิดรับมันเนี่ยนะครับอาจจะเป็นให้ไทยเป็นผู้นำหรือมีสัดส่วนเรื่องของอุตสาหกรรมนี้ได้มากขึ้นด้วยครับ
แต่ก็มีแนวโน้มนะครับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็จะคงมาคอยกำกับดูแลเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าก็กลัวเหมือนกัน กลัวว่าคนถาโถมเข้าไปแล้วเนี่ยตลาดพอมันใหญ่ขึ้นแล้วคนจะได้รับผลกระทบเพราะคนศึกษาเรื่องนี้แบบเชิงลึกเนี่ยอาจจะไม่มากพอหรือเปล่าฮะ
ก็เป็นไปได้เลยครับ ก็เป็นคำเตือนที่จริงผมก็แนะนำให้ทุกคนศึกษากันเยอะๆนะครับผม
ครับครับครับนะปัจจัยที่น่าลงทุนครับ มีอะไรที่จะไปส่งผลกระทบต่อเงินคริปโตในอนาคตอันใกล้นี้เอาแค่ถึงสิ้นปีนี้ก็พอครับคุณคิมครับ
ผมว่าอย่างแรกเลยคือกองทุนนะที่เริ่มเปิดตัวเข้ามานะครับ อีกอันนึงเนี่ยก็เป็นเรื่องของที่สถาบันทางการเงินถือเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราสังเกตตัวนี้เนี่ยพวกเหรียญคริปโตตัวหลักๆ เช่น Bitcoin หรือ Ethereum เองในการเทรดของทั่วโลกเลยนะครับ มีปริมาณ supply ที่น้อยลง หรือพูดอีกนัยหนึ่งคือว่ามีคนถอนตัวเหรียญพวกนี้ออกจาก Exchange กันไปมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งอาจจะไปอยู่ในระบบนิเวศของทางเหรียญเองอย่างเช่น Ethereum เนี่ยนะครับ อาจจะทำในเรื่องของ DeFi เองก็ตาม ส่วนตัวผมมองว่า Ethereum เป็นตัวหนึ่งที่น่าจับตามากๆ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงด้านโครงสร้างเยอะนะครับการอัปเกรดตัวสำคัญเยอะมากนะครับพร้อมทั้งปีหน้าเนี่ยค่าแก๊สที่เราที่ว่า Ethereum ไปเป็นตัวนึงที่แบบเออใช้งานยากหรือแพงไปเนี่ยนะครับจะเริ่มถูกลงนะผมเปรียบเทียบเสมือนว่าวันนี้เนี่ยเหมือนเราใช้อินเทอร์เน็ตนะครับใช้อินเทอร์เน็ต ห้าสิบหก เค สอง จี อะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้งานยากถูกไหมฮะแต่ในปีหน้าเนี่ยนะการปลดล็อกให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นอาจจะเหมือนกับอินเทอร์เน็ต
ครับ
สี่จี ห้าจี
อืม
โอกาสที่เกิด mass adoption ในอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยจะเกิดมากขึ้นดังนั้นปีหน้าเป็นที่น่าจับตาของคริปโตแล้วอยากให้ทุกคนได้ศึกษาครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับคุณคิมครับได้มุมมองเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เห็นมุมมองรู้สึกจะเป็นเชิงบวกยิ้มยิ้มแบบนี้นะครับ
ดีมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณคิมชัชวาล วัฒนโชตินะครับผู้เชี่ยวชาญคริปโตเคอเรนซีคนหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับคิม Property Life นะครับคือช่องทางที่จะสามารถไปติดตามข่าวสารของคุณคิมได้ด้วยนะครับ
ครับ